สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล FM เก้าสิบห้าจุดห้า เสนอข่าวท้องถิ่น
สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดสตูลจัดอบรมสนับสนุนการประนอมและการระงับข้อพิพาทในชุมชนอำเภอละงูลดการถูกเอารัดเอาเปรียบทางกฎหมายของประชาชน ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวครับ ที่หอประชุมโรงเรียนละงูพิทยาคมอำเภอละงูจังหวัดสตูล สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดสตูล ร่วมกับที่ทำการปกครองอำเภอละงู จัดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรการสนับสนุนการประนีประนอมและระงับข้อพิพาทในชุมชนอำเภอละงูจังหวัดสตูล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายธานีหายีมาสาและนายอำเภอละงูเป็นประธานเปิดการอบรมให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอละงูเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบคน นายนฤพลบุญสิทธิ์ อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดสตูลเปิดเผยว่าการจัดอบรมการสนับสนุนการประนอมและระงับข้อพิพาทในชุมชนจะช่วยส่งเสริมให้ประชาชนได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายได้รู้ถึงสิทธิและหน้าที่ของตนเองเพื่อลดหรือแก้ปัญหาการถูกเอารัดเอาเปรียบทางกฎหมายซึ่งกิจกรรมนี้จะช่วยส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านได้มีความรู้ในกฎหมายทั้งกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กฎหมายอาญากฎหมายอื่นๆให้มีความสามารถในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในท้องถิ่นโดยยึดหลักกฎหมายจารีตประเพณีท้องถิ่นและสังคมจิตวิทยาพื้นบ้านของสังคมไทยมาเป็นปัจจัยช่วยในการประนีประนอมและระงับข้อพิพาทในชุมชนลดความขัดแย้งและลดจำนวนคดีที่ขึ้นสู่ศาลอันเป็นการสร้างความสามัคคีธรรมแก่สังคมโดยรวมและประหยัดงบประมาณในด้านการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมลดค่าใช้จ่ายของประชาชนในการดำเนินคดีในชั้นศาล ทางนี้สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและบังคับคดีจังหวัดสตูลมีโครงการอบรมการสนับสนุนการประนอมและระงับข้อพิพาทในชุมชนทุกอำเภอของจังหวัดสตูลแต่ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มมากขึ้นจึงต้องชะลอการอบรมในพื้นที่อื่นออกไปจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นอนุชา หมัดอดัม สวทสตูล รายงาน
ติดตามข่าวย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช สตูล